สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกม vindictus กันนะคะ โดยวันนี้นะคะแม่บ้านจะมาแปลคลิป Dev Talk episode ที่ สี่ นะคะ จากผู้พัฒนานั่นเองนะคะ ของทางเกาหลีเนาะก็ของเกม vindictus นั่นแหละ ก็คือ dev เขาจะมาพูดคุย แล้วก็มาบอกแผนพัฒนาให้เราฟังกันด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ donate ทุกๆช่องทางด้วยนะคะต้องขอบอกก่อนนะคะว่าแม่บ้านได้ดูคลิปใน YouTube นะคะ ซึ่งเขาจะมีซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษให้ด้วยนะคะ แม่บ้านเลยแปลมาจากตรงนั้นนะ เนื่องจากว่าแม่บ้านไม่ได้รู้ภาษาเกาหลีหรอกนะคะ โอเค ถ้ายังไงพร้อมกันแล้วนะคะ ก็มาดูไปพร้อมกันเลยนะคะว่าเอ่อทาง dev ของเอ่อ vindictus นะคะเขามีอะไรจะมาฝากเรากันบ้างโอเคนะคะ อย่างแรกเลยเนาะ ก็คือแผนการอัปเดตข่าวต่อไปนี้จะเป็นของเฉพาะเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเท่านั้นนะคะ โดยที่เซิร์ฟเวอร์ เอ็น เอ เนี่ยจะตามหลังเกาหลีอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ก็คือเออช้าสุดเนี่ย อย่างช้าสุดๆเลยนะก็จะประมาณ สาม เดือนเนาะ แต่เดี๋ยวนี้มันจะไม่ถึงแล้วเนาะ ก็เลยตีไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเด้อ โอเค อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือระบบ Item Simulation นะคะ ซึ่งเขาเคยแนะนำไปใน Dev Talk episode ที่ สอง นะคะ เขาจะไม่ทำต่อแล้วนั่นเองนะคะคือระบบนี้มันเป็นระบบที่ให้ผู้เล่นเนี่ย เอ่อ ผู้เล่นใหม่สามารถลองใส่ของเพื่อดู status ได้นะคะ เขาบอกว่าในขั้นตอนการพัฒนานั้นมันมีความยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนเกินไป จึงตัดสินใจยกเลิกระบบนี้ไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เกี่ยวกับข่าวก็คือหนึ่งนะคะ ประกาศข่าวตัวละครใหม่นะคะ ซึ่งเป็นตัวผู้หญิงนะ เป็นผู้หญิงถือเอ่อโอมนะคะ จะเข้าเดือนธันวาคมของเกาหลีนะคะ ก็ของเราก็น่าจะ เอ็น เอ ก็น่าจะประมาณมกราหรือกุมภานะคะ อันนี้คาดเดาเนาะ ส่วนเกาหลีคือเข้าธันเอ่อธันวาคมแล้ว โดยเอ่อจะได้เห็น teaser ในช่วงสัปดาห์หน้านี้แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนา เอ่อ ต้องบอกว่าอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการทำตัวละครนี้แล้ว โดยอ่ะตัวละครผู้หญิงตัวนี้นะคะ ก็จะมีรูปมาให้ดูนิดนึง มีอาวุธให้ดูนิดนึงนะคะ เดี๋ยวยังไงรอ teaser กันในสัปดาห์หน้าละกันเนาะ ก็น้องนะคะ จะเรียกน้องหรืออะไรดี เอาเป็นว่านางนะคะ นางจะใช้อาวุธเป็นโอบนะคะ เป็นแนวสายเวทเนาะ และเนื่องจากว่า เออเขาบอกว่าเนื่องจากเรามีตัวละครที่เยอะมากๆแล้วนะคะ เราจึงพยายามที่จะทำให้ทุกตัวนั้นมี character ที่ไม่เหมือนกันนะคะ โดยการโฟกัสในการออกแบบที่ไม่เหมือนใคร และจะต้องไม่ซ้ำกับตัวละครก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งตัวละครนี้จะใช้ เอ็ม พี เหมือนกับอาริชา ไอรา แล้วก็ดันอาเลย แต่เนื่องจากอาวุธของเธอเนี่ยมันเป็นเวทจริงๆเนาะ มันไม่ใช่ Physical Weapon เหมือนตัวละครที่กล่าวมาก่อนหน้านี้นะคะ ดังนั้นก็สามารถที่จะคาดหวังได้ว่าการร่ายเวทตุ้มตามตุ้มตามอะไรประมาณนี้นะคะ ในงานต่อสู้ได้เลย แล้วก็สไตล์การเล่นนะคะ มันจะไม่ได้เหมือนกับคายคอร์สกันเนาะ เพราะเขาพยายามที่มันจะไม่ให้เขาพยายามที่จะไม่ให้เหมือนนะคะ ก็คือไม่ใช่แบบคายคอร์สกันจะแบบแค่ยิงปิ้ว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 อย่างเอ่อตัวนี้ก็คือยังไม่มีชื่อเนาะ เออนางก็จะไม่ใช่แบบแนวแบบแค่ยิงปิ้วปิ้วไป ไปอย่างนั้นนะ ก็คือแบบไม่ใช่แบบใส่เวทปิ้วปิ้วปิ้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าเขาพยายามที่จะทำสิ่งใหม่ๆให้กับตัวนี้ แล้วก็พยายามที่จะขัดเกลาอย่างดีที่สุดนะนะ ไม่ให้เกิดการติดขัดในการตีมอนกลุ่มใหญ่ๆด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวละครใหม่เนาะ ก็เป็นตัวผู้หญิงอีกแล้ว โอ้ my god สองนะคะ ระบบ Circus System เนาะ ก่อนอื่นต้องบอกขออภัยด้วยที่ระบบนี้นะคะ มาช้ากว่าที่ควรจะเป็น ดูจากขั้นตอนในการพัฒนาแล้วตอนนี้ระบบนี้น่าจะเข้าเดือนกุมภาหรือมีนาคมนะคะ โดยขออธิบายระบบนี้คร่าวๆตามนี้นะครับ อ้อ ย้ำอีกทีนึงนะทุกคน คือที่ว่าเข้าเดือนไหนไหนๆเนี่ยคือของเกาหลีนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเกาหลีอะเข้าตามนี้ แต่ว่า เอ็น เอ ก็จะตามหลังประมาณเดือนหรือสองเดือนเนาะ ย้ำอีกรอบโอเค โดยระบบนี้คร่าวๆนะ ก็นั่นก็คือระบบที่ เอ่อ มีพื้นที่ใหม่นะคะ ที่จะเป็นระบบเหมือน เอ่อ เหมือนเมืองอ่ะ เป็น town นะคะ โดย status ของเราจะขึ้นว่าอยู่ใน in combat นะคะ โดยเราเรียกพื้นที่นี้ว่า base camp เนาะ โดยผู้เล่นจะเข้าไปใน เอ่อ base camp หลังจากจบดันแล้วเพื่อที่จะไปดันต่อไป ที่นั่นเนี่ยเราสามารถที่จะเตรียมตัวเพื่อที่จะไปดันถัดไปได้เลย เอาง่ายๆนะ ถ้าแม่บ้านสรุปย่อเลยนะคะ มันก็คือระบบแบบอารมณ์เหมือนลง raid กับเพื่อนไปเรื่อยๆ โดยที่แบบไม่ต้องกระโดดออกมาข้างนอกอะเนาะ ที่ทุกวันนี้เราแบบลง Quick Battle เราต้องมาแบบโดดเข้าโดดออกอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกับคนอื่นอีกต่อไป <laughs> อะไรประมาณนี้ โดยที่มันก็จะมีโอกาสด้วยที่เราจะโดนเตะออกตีนะคะ ถ้าเราลืมซ่อมของ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำระบบเตือนเอาไว้ว่า เอ้ย อย่าลืมไปซ่อมของนะ อะไรประมาณนี้นะคะ โดยระบบนี้นะคะ เขายังไม่ได้วางแผนเนาะว่าจะมาเมื่อไหร่ แต่ว่าเขาหวังไว้ว่าอยากจะให้ระบบนี้เข้าช่วงเดียวกับที่ระบบเรื่อง เอ่อ ขยายเลเวล ซึ่งเดี๋ยวเขาจะขยายเลเวลเกมเป็นเลเวล เอ่อ ตัวละครเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีดันบอสใหม่ช่วงเดือนมีนาคมปีหน้านะ หรือว่าปี หกหก นั่นเอง เขาก็เลยหวังว่าระบบ Circus ตัวเนี้ยเขาจะแบบเข้าให้ทันตรงนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปสามนะคะ มีเรื่องของระบบการันตี Reward System ด้วยเนาะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบว้าว ดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้แม่บ้านหามา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือ เขาบอกว่า dev เล่าเลยนะ dev เล่าเองนะคะ เขาบอกว่ามีคนบ่นเข้ามาเยอะมากๆว่าเกม Vindictus เนี่ยแอบปรับ rate drop หรือเปล่า ทำไมของมัน drop ยากจังเลย drop น้อยมากเลยนู่นนี่นั่น ซึ่ง dev อ่ะเขาก็มองว่าเฮ้ย เกมเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ rate drop นะ มันมีปัญหาตรงไหนวะอะไรเงี้ยเขาก็เลยงง เขาก็เลยแบบบอกว่าลองมาเล่นเองเลย เขาเลยแบบฉันเลยโดดลงมาเล่นเองเลยนะคะ เป็นเวลาหกเดือนค่ะทุกคน แล้วเขาก็จดนะคะ ว่าเขาได้อะไรได้ของตอนไหนอะไรยังไงแบบลงดันอะไรบ้างเป็นเวลาหกเดือน แล้วพอเขาลงมาเล่นเองเนี่ย เขาถึงได้ค้นพบว่าโห rate drop นี้แม่งโคตรโหดร้ายเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ <laughs> เพิ่งรู้เหรอคะ เออ เขาก็เลยตัดสินใจทำระบบการันตีมาให้เราทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะพึงพอใจกับมันเนาะ เนี่ยแหละนะ ทำอย่างเดียวไม่ลงมาเล่นเองจะรู้ได้ยังไง แต่ระบบนี้นะคะยังอยู่ในขั้นตอนการเคาะเนาะดังนั้นจึงขออธิบายคร่าวๆก่อนว่ามันจะไม่ใช่ระบบที่แบบสามารถจิ้มเลือกได้เลยนะว่าจะเอาชิ้นไหนเนาะแต่มันอาจจะคล้ายๆกับระบบ ceiling เนาะ ceiling system อ่ะมันแปลว่าเหมือนระบบระบบเพดานอะไรประมาณนี้นะคะก็อารมณ์อาจจะแบบให้สะสมสักร้อยดันแล้วอาจจะแบบมีโอกาสที่แบบของส้มจะ drop อะไรอย่างนี้ละมั้งอันนี้แม่บ้านเดานะคะ ก็เลยบอกว่าเขาก็เลยบอกว่ามันก็คงจะดีมากนะถ้าเราโชคดีตลอดเวลาโดยหวังว่าระบบนี้จะเข้ามาช่วยผู้เล่นที่โชคไม่ค่อยดีนะคะ โดยหลังจากที่ขยายระบบเลเวลแล้วเนี่ยก็จะออกแบบระบบนี้ให้อยู่ในเอ่อแบบว่าหาว่า rate แบบ rate แบบ rate ร้อยห้าอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะยังมีแบบผลประโยชน์ตรงนี้อยู่ด้วยนะคะประมาณนี้โอเคสี่นะคะระบบ Equipment Share เนาะก็เป็นระบบที่ทุกคนน่าจะรอกันมานานแล้วซึ่งมันเป็นระบบเหมือนโคลนของนั่นเองนะคะอ่ะซึ่งระบบนี้นะคะเขาได้กล่าวว่าจะปล่อยออกมาคือตอนแรกอะเขาตั้งใจจะปล่อยภายในปีนี้นะคะปีสองห้าหกสามเนี่ยแต่มันติดปัญหานิดหน่อยก็เลยทำให้ delay ไปอีกนะคะสุดท้ายแล้วตอนนี้เขาก็วางแผนไว้ว่าจะปล่อยระบบนี้นะคะภายในเดือนมกราคมปีหกหกนะคะหรือว่าปีหน้านั่นเองโดยระบบนี้นะคะเออเป็นระบบแชร์ของเนาะโดยที่จะสามารถทำได้เป็นคู่เท่านั้นนะคะก็คือทำได้สองตัวละครก็เอ่อ feeling แบบว่าเหมือนกับอ่ะสมมติตัวที่หนึ่งเราเป็นตัวคายตัวที่สองเราเป็นเอ่อน้องอะไรดีสมมติว่าเป็นเอ่อลาติยานะคะเราก็จะแบบเอาสองตัวนี้มาคู่กันแล้วเสร็จแล้วมันก็จะทำให้แบบเราไม่ต้องทำของใหม่นะคะสรุปก็คือทำของทีเดียวได้สองตัวเลยอะไรแบบนี้เนาะเหมาะสำหรับคนอยากเล่นหลายๆตัวหรืออยากไปลองเล่นตัวอื่นๆก่อนอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าข้อเสียก็คือมันสามารถลงดันได้แค่ตัวเดียวเนาะเพราะเวลาลงดันแล้วอ่ะมันก็จะนับรวมกันทั้งสองตัวเลยนะคะก็คือสมมติว่าวันนี้แม่บ้านเอาคายคอสกันลงแล้วนะคะมันก็แม่บ้านจะไปเอาลาติยาตัวที่ใช้ระบบเนี้ยด้วยมาลงอีกแบบจะลงแบบเอ่อสองรอบแบบขยันนะขยันนะเออจะลงแบบสี่รอบไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะอะไรประมาณนี้เนาะโดยที่เขาก็จะทำระบบ Equipment Transfer มาให้เราด้วยนะคะซึ่งก็คือระบบที่สามารถย้ายของไปให้ตัวละครอื่นได้เลยแต่ว่าย้ายไปแล้วเนี่ยของจะติดเอ่อติดตัวทันทีนะคะแล้วก็ไม่สามารถย้ายได้อีกแล้วก็ขายไม่ได้เนาะแต่มันก็เหมาะกับสำหรับคนที่ตัดสินใจอยากจะย้ายตัวละครโดยที่ไม่ต้องทำของใหม่เนาะ แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่า Equipment Transfer เนี่ยมันใช้สิทธิ์ได้กี่ครั้งหรืออะไรยังไงนะคะ แต่ว่าระบบสองอันนี้นะคะ Equipment Share กับ Transfer เนาะจะมาอัปเดตพร้อมๆกันนะคะโดยประมาณก็นั่นแหละเดี๋ยวรอดูเดือนมกราคมกันอีกทีนะคะโอเค เอาละค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับ สี่ หัวข้อหลักๆนะคะ ในเอ่อ Dev Talk อันนี้เนาะ โดยเขาเอารูปของชุด ร้อยห้า เอ้ยต้องบอกเอารูปชุด ร้อยสิบห้า มาให้ดูด้วยนะคะ แต่มันมาแค่เงานะทุกคนอันขวาสุดเนี่ย โดยเขาได้กล่าวถึงด้วยนะคะ ว่าเขาจะพยายามออกแบบให้มันแบบเหมาะสมกับดูเป็น ร้อยสิบห้า ให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่า ร้อยสิบ เนี่ยมันก็แบบเท่มากเลยนะ เพราะฉะนั้น ร้อยสิบห้า นะคะ มันก็จะต้องเจ๋งไปกว่านั้นอีกเนาะ อะไรประมาณนี้เนาะ เขาก็เลยแบบว่า โอเคกำลังออกแบบอยู่ดีไซน์อยู่นะคะ โดยเออแผนการนะคะ เรื่องเออเลเวล ร้อยสิบห้า เนี่ย กับบอสใหม่เนี่ยที่เขาวางแผนไว้เนาะ จะเข้าช่วงกุมภามีนาเนาะ โดยประมาณนี้นะคะก็ถ้าเป็นของ เอ็น เอ ก็น่าจะเข้าช่วงหลังจากเอ่อมีนาไปก็น่าจะเป็นเมษาอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออย่างเร็วหน่อยก็คือเข้าใกล้ๆเคียงกันเลยอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับตามแผนเนาะโอเค แล้วก็เอ่อมีเรื่องการปรับ balance ตัวละครนะคะ ที่เขาบอกว่าเขาก็จะปรับให้นะคะ ทุกคนโดยเก็บข้อมูลอยู่ โดยจะรวบรวมจากข้อมูลจากผู้เล่นให้มากที่สุด แล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลจากในทุกๆด้านเลยนะคะ แล้วก็พิจารณาจากทุกๆอย่างนะคะ แล้วก็จะปรับ balance ให้เนาะตัวไหนที่มันดูแบบอ่อนแอไปอะไรไปไม่หนุกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนั้น โอเค แล้วก็มีเรื่องจุกจิกอีกอันนึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับชุดแฟร์นะคะ ก็คือจะมีการปรับเอา curve แบบเก่าๆเนี่ยให้มันตูมตามใกล้กับอันใหม่ๆเนาะ แต่ถ้าบางคนไม่ชอบเขาก็บอกว่าจะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบใหม่หรือแบบเก่านะคะ โดยประมาณนี้อ่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ มันจะเป็นเรื่องของชุดแฟชั่นสถิติโคนการโคนของสถิติแฟชั่นนู่นนี่นั่นนะคะ โดยที่มันรู้สึกว่าเอ่อไม่ได้มีอะไรสำคัญมากมายเนาะ เป็นแค่สถิติอะไรประมาณนี้นะคะ แม่บ้านก็เลยขออนุญาตไม่ได้แปลตรงส่วนนั้นมาให้นะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ Dev Talk ของ Vindictus รอบนี้เนาะว้าวกันไหม ซึ่งโอ้ตัวละครใหม่ก็เป็นผู้หญิงอีกแล้วทุกคนซึ่ง <laughs> คิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกแม่บ้านได้นะคะ แล้วก็เป็นไงรู้สึกยังไงบ้างคะกับ Dev Talk ครั้งนี้บอกแม่บ้านได้นะคะ แล้วถ้าแม่บ้านแปลตรงส่วนไหนผิดไปยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับทุกคนนะคะ เอาล่ะเราก็มาต้องตาตั้งรารอระบบที่ว่ากันมานี้นะคะ หลายๆอย่างแม่บ้านก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แม่บ้านแอบคิดในใจอยู่หลายอย่างแล้ว แต่ว่าเขาก็จะทำให้ก็โอเคอยู่เนาะอ่ะสำหรับสาวกตัวผู้ชายก็ต้องรอกันไปก่อนนะคะ โอเค ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย